เพื่อนที่ดีมีแต่ความจริงใจเราอย่าเอาเรื่องเงินมาให้เกิดปัญหาเพราะว่าร้อยทั้งร้อยเพื่อนที่เคยมีมามักชอบมีปัญหาในตอนยืมตังค์นะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเดินออกมาส่งคุณสามีออกไปทำงานระหว่างนั้นเธอเองก็ได้ถามว่าเย็นนี้คุณอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวฉันจะได้ทำไว้รอค่ะอ๋อขอโทษทีนะครับพอดีเย็นนี้ที่บริษัทจะมีกินเลี้ยงกับลูกค้านะครับน่าจะกลับมาไม่ทันข้าวเย็นแน่ๆคุณเองถ้าเกิดทำอะไรอร่อยๆก็เก็บไว้ให้ผมกินบ้างนะครับจริงหรอคะถ้าเกิดคุณกลับบ้านดึกงั้นฉันสั่งมากินดีกว่าแต่ว่าระหว่างที่นางเอกกับคุณสามีกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุขก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมามันเองก็ยืนพูดอยู่คนเดียวนะครับว่าใช่เธอจริงๆด้วยเธอแต่งงานแล้วน่าเสียดายจังก็คือคนนี้เป็นพระเอกของเราคือแฟนเก่านางเอกของเราตั้งแต่สมัยม.ต้นมันเองก็หลังจากที่เรียนจบก็ออกไปทำงานอยู่ที่เมืองกรุงวันนี้ก็เลยกลับมาเยี่ยมบ้านก็กะว่าจะมาทักทายนางเอกของเราแต่ว่าพอมาเห็นว่าเธอเนี่ยมีครอบครัวแล้วพระเอกของเราก็เลยรู้สึกเศร้าใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าท่าทางแฟนนางเอกของเราก็ค่อนข้างจะเป็นคนเก่งน่าจะมีบริษัทเป็นของตัวเองต่างกับตัวมันเองที่ยังเป็นลูกจ้างอยู่แล้วหลังจากที่ยืนมองนางเอกของเราได้สักพักหนึ่งสามีนางเอกของเราก็เดินออกไปทำงานพระเอกของเราก็หลบหน้ากะว่าจะรีบเดินกลับบ้านแต่ว่านางเอกของเราก็แอบเห็นเธอเองก็เลยเดินเข้ามาทักว่ากลับมาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยไม่เจอกันนานมากเลยนะอ๋อพอดีฉันกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วเธอพักแถวนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อใช่เราก็อยู่ที่บ้านหลังเก่าเรานั่นแหละงั้นดีเลยเดี๋ยวเราเดินไปเล่นด้วยนะเดี๋ยวขอจัดบ้านก่อนแล้วเธอจะไม่มีปัญหาอะไรหรอจะมีปัญหาอะไรล่ะเจอเพื่อนเก่าทั้งทีเดี๋ยวเราไปทำอะไรอร่อยๆกินกันแบบนั้นก็ดีเลยเดี๋ยวฉันรอเดินไปพร้อมกับเธอก็ได้ทางด้านนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบกลับไปทำธุระในบ้านแล้วก็รีบเดินมาที่บ้านพระเอกของเราพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้ทักว่าบ้านเธอเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะคิดถึงสมัยเรียนจังที่พวกเราแล้วก็แก๊งเพื่อนๆชอบมานั่งกินขนมตรงโต๊ะตัวนี้นั่นสิแล้วเพื่อนๆเราอ่ะไปไหนกันหมดแล้วจริงๆเพื่อนเราก็อยู่แถวนี้เยอะแต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวกันหมดพอถึงวันนัดทุกคนเนี่ยก็งานยุ่งแล้วก็เทนัดตลอดฉันเองก็เลยต้องอยู่คนเดียวนานมากแล้วที่ไม่มีเพื่อนมาคุยแล้วก็มาเล่นด้วยกันแบบนี้ว่าแต่เธอแต่งงานแล้วหรอฉันเห็นเมื่อเช้าเหมือนจะเป็นสามีของเธอหรือเปล่าที่ยืนคุยอยู่ที่หน้าบ้านอ๋อใช่แล้วล่ะฉันแต่งงานแล้วแฟนเธอน่าจะมีหน้าที่การงานที่ดีพอสมควรนะไม่หรอกแฟนของฉันก็ยังเป็นลูกจ้างเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นหัวหน้าแล้วทำงานค่อนข้างจะดึกแทบจะไม่มีเวลาให้ฉันเลยขนาดกินข้าวเย็นพร้อมกันเฉยๆยังได้แค่วันหยุดเองทุกคนก็อิจฉาฉันที่ฉันอยู่สบายแต่ว่าลึกๆแล้วฉันเองก็แอบเหงาเหมือนกันนะว่าแต่เธอล่ะไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างร่ำรวยมาหรือยังเนี่ยอ๋อฉันยังไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพฉันก็เป็นมนุษย์แรงงานหาเช้ากินค่ำยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆหรอกซึ่งระหว่างที่พระเอกของเราพูดหน้าตาของมันก็แอบตีเศร้าอยู่นิดนึงจนนางเอกของเราก็ได้บอกว่าเลิกคุยเรื่องนั้นดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเอาเครื่องดื่มที่บ้านฉันแล้วเราก็มานั่งดื่มด้วยกันนะแล้วแฟนเธอจะไม่ว่าอะไรหรออ๋อไม่เป็นไรหรอกวันนี้แฟนฉันกลับบ้านดึกเดี๋ยวรอฉันตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวฉันรีบไปรีบกลับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านพระเอกของเราแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เอาเครื่องดื่มมาเรียบร้อยนะครับทั้งสองคนก็นั่งชนแก้วด้วยกัน และก็ได้พูดถึงวันเก่าๆจนผ่านไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มจะมึนๆนะครับเธอเองก็เลยได้เล่าเรื่องคุณสามีให้พระเอกของเราฟังว่าสามีของเธอเนี่ยชอบทำงานดึกๆกลับมาแล้วไม่ค่อยเปิดอันติซึ่งพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็มีตกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเองก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ว่านางเอกของเราเป็นคนเล่าเองจนพระเอกของเราก็ทำตัวไม่ถูกนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันขอโทษนะไม่รู้พูดเรื่องอะไรอ๋อไม่เป็นไรหรอกอยากพูดอะไรก็พูดมาเลยเดี๋ยวฉันเองขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่อยกลับมาเล่าต่อนะทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นพระเอกของเราก็เลยรีบเดินไปห้องน้ำแต่ว่าระหว่างที่พระเอกเดินไปห้องน้ำทางด้านนางเอกของเราเนี่ยก็หยิบขวดบางอย่างขึ้นมาแล้วก็หยดใส่แก้วพระเอกของเราไปแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็กลับมาถึงเรียบร้อยมันเองก็ได้ถามว่ามานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ยอ๋อก็เพื่อนกันนานๆเจอกันทีฉันเองก็อยากจะนั่งใกล้ๆนั่งพูดคุยกันนะไม่มีอะไรหรอกนะมาชนแก้วกันดีกว่าจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ชนแก้วแล้วก็ยกจนหมดเลยซึ่งนางเอกของเราก็พยายามเชียร์ด้วยนะครับแล้วพอผ่านไปได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เริ่มรู้สึกแปลกๆนางเอกของเรายิ่งขยับเข้ามาใกล้และก็ได้บอกกับพระเอกของเราว่าเสียดายจังเลยนะที่เราสองคนไม่ได้แต่งงานกันซึ่งพระเอกของเราก็มีอ้ำอึ้งแล้วก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าคำพูดนางเอกของเราค่อนข้างจะจู่โจมจากนั้นเธอเองก็เริ่มปั่นพระเอกของเราค่อนข้างจะหนักจนสุดท้ายพระเอกของเราก็เหมือนจะไม่ไหวพุ่งเข้ามาเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็มีปฏิเสธอยู่นิดนึงนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยพระเอกของเราก็ได้บอกว่าฉันขอโทษนะแต่ว่าก่อนที่ฉันจะกลับไปทำงานฉันขอเจอเธออีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมทางด้านนางเอกของเราก็รีบเก็บขวดที่เธอหยิบออกมาแล้วก็ได้บอกกับพระเอกของเราว่าได้สิฉันน่ะยังไงก็ได้ว่าแต่วันนี้ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบกลับบ้านเช้าวันต่อมาพระเอกของเราก็รู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันเองก็เลยเข้ามาหานางเอกที่บ้านพอมาถึงก็ตะโกนเรียกนางเอกของเราได้สักพักหนึ่งเธอเองก็เดินออกมาแล้วก็ได้ถามพระเอกของเราว่าทำไมมากระทันหันแบบนี้อ๋อพอดีฉันจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานนะฉันไม่รู้ว่าฉันทำเรื่องแบบนั้นไปได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆเลยไม่หรอกเราว่ามันดีจะตายเราชอบนะพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยนะครับมันเองก็ได้ถามว่าเธอหมายความว่ายังไงเนี่ยอ๋อเธอจำได้ไหมสมัยตอนที่เราเรียนน่ะเราเป็นนักวิทย์แล้วเราก็ได้ทำวิตามินบางอย่างตอนนี้มันก็สำเร็จแล้วนะพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นยิ่งโคตรงงเลยนะครับก็เลยได้ถามนางเอกของเราย้ำไปอีกรอบนึงว่าเธอเอาให้เรากินหรอใช่แล้วเราให้เธอกินแล้ววันนี้น่ะเธออยากจะกินอีกไหมล่ะพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบตกลงเลยนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยพาเข้ามาในบ้านแล้วทั้งสองคนก็มานั่งชงวิตามินกินด้วยกันพอกินเสร็จทั้งสองคนก็ได้เปิดอันตินานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วก็กินเวลากันค่อนข้างจะโคตรนานเลยนะครับจนตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกสามีนางเอกของเรากลับมาถึงบ้านทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบพาพระเอกมาซ่อนอยู่ที่ตู้จากนั้นเธอเองก็เดินออกมาต้อนรับคุณสามีและก็ได้บอกกับคุณสามีว่ามาเหนื่อยไปอาบน้ำก่อนสิคะฉันทำน้ำรอไว้แล้วทางด้านคุณสามีก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยรีบไปอาบน้ำส่วนนางเอกของเราก็รีบมาเปิดตู้ให้กับพระเอกของเราแล้วก็ได้บอกให้พระเอกของเรากลับแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่อยากจะกลับนะครับมันก็ได้ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งซึ่งนางเอกของเราก็ได้ตอบตกลงแต่ว่าต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยอยู่ในบ้านนานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยพระเอกของเราก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้ไปหาฉันที่บ้านได้ไหม อ๋อพอดีพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างนะเพราะว่าจะออกไปกินข้าวนอกบ้านกับสามีของฉันไว้ยังไงเข้ามาหาฉันคืนนี้ก็ได้พระเอกของเราได้ยินแบบมันก็ออกลูกดีใจเลยนะครับมันเองก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านพอตกมาตอนดึกระหว่างที่นางเอกของเรานอนหลับฝันดีอยู่พระเอกของเราก็มาตามนัดพุ่งตรงเข้ามาหานางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็เตรียมการไว้เรียบร้อยนานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่กินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยพระเอกของเราก็เหมือนจะไม่ไหวนอนหลับฝันดีตรงนั้นจนคุณสามีก็เดินออกมาแล้วก็ได้ถามนางเอกของเราว่าวิตามินมันดีจริงๆเลยนะนั่นแหละครับสามีนางเอกของเรารู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วแล้วมันเองก็รู้ทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ